สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ กลางสัปดาห์หลังวันหวยออกแล้วนะคะ พุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 กลับมาทำงานกันครบทุกคน
ฮ่า
ไม่มีใครหายไปไหน
ขอถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆหน่อยโอ้ย 30 ล้านที่ตั้งไว้ไม่เฉียดเลยรอบนี้
ค่ะโอ้ ย แต่ว่ามีคนเขาตรงนะ แล้วตรงเยอะซะด้วย
เออ
เดี๋ยวติดตามกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นวันนี้กลางสัปดาห์เริ่มต้นวันพุธตอนใหม่มาแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครรอความไปมั่วบ้านงาน วันนี้ม่วนจอยมากอู้ที่ไหนละเนี่ย
กลางทุ่งเลย
บวชนาคช้าง
อืม
ถ้าเกิดว่าเห็นช้างก็อยากจะเดาว่าสุรินทร์นะ โอ้เขาพาไปที่ไหนกันวันนี้คุณผู้ชมรอติดตามได้เลยค่ะ บ้านตากลางบ้านหนองบัวอำเภอท่าตูมของจังหวัดสุรินทร์
อา
โอ้ใช่จริงๆด้วย
ตรงเป๊ะเลยนี่คือประเพณีบวชนาคช้างค่ะ
ไม่ผิดแน่ อืม
เป็นงานที่มีชุดบวชนาคโดดเด่นไม่เหมือนใคร แต่งกายด้วยผ้าไหมสามสี แล้วก็เครื่องสวมหัวอย่างกระโจมนาค หรือว่าชฎาที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ และเดี๋ยวจะพาไปดูการเขียนตกแต่งใบหน้าของช้าง แล้วก็การรำหน้านาคขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาสุดๆเลยค่ะ วันนี้คุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป หลังเคารพธงชาติ กินไปทั่วมั่วบ้านงานโอ้สุรินทร์เขากินอะไรอร่อยกันเนาะ
อื ม
รอดูได้เลยวันนี้ค่ะ
เมนูอาหารก็ดูแซ่บๆนะพิธีต่างๆเนี่ยก็ดูม่วนๆ
ค่ะ
นะพลาดไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายพื้นที่ฝนตกหนักค่ะที่กาญจนบุรีก็เช่นเดียวกันจนเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นมีรถบรรทุกน้ำมันค่ะคันหนึ่งเนี่ยเขาบรรทุกน้ำมันมาเต็มคันเลยประมาณ
อืม
40,000 ลิตรได้
โอ้โฮ
อยู่ๆลื่นค่ะแล้วก็เสียหลักพุ่งชนเข้ากับตอม่อสะพานลอยหน้าโรงเรียนพอดิบพอดีเป๊ะเลยค่ะ
อืม
รถชนกันนะครับ
นะคะเป็นบ้านบางหลังของบางประเทศก็อาจจะยุบทั้งหลังได้
อืม อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าลงทะเบียนกันได้ไหมคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการไปเที่ยวแบบจ่ายแค่คนละครึ่งเมื่อวานนี้บ่นกันสนั่นโซเชียลตั้งแต่
ครับ
8 โมงเช้าเลยว่าเที่ยวคนละครึ่งล่มค่ะ
เบรก
เป็นไงล่ะ กูจ่ายเต็มก็ได้ เที่ยวไทยคนละครึ่ง เป็นไงล่ะ
ช็อปสนุกสุขทุกโมเมนต์กับสินค้าดี 4 จังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 งานเพชรสมุทรคีรี สินค้าดีจากพื้นถิ่นคืนสู่ชีวิตที่ดีของทุกคน 2-6 กรกฎาคมนี้พบกันที่พาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์แล้วมาฟินไปด้วยกันนะคะ มาแล้วเวทีท้าประลองของเหล่าเยาวชนคนเก่ง ในงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลาง นครนนท์วิชาการ 68 ใครจะเป็นผู้ผ่านด่านสู่เวทีระดับประเทศ ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้ 1-3 กรกฎาคมนี้ ณ สนามแข่งขันทั้ง 4 แห่ง ร่วมจุดพลังปัญญาปลุกศักยภาพเด็กไทย โดยเทศบาลนครนนทบุรี รีวงซอยเกิดไม่ได้ทำจากนมวัว เพราะทำจากนมถั่วเหลืองแท้ๆ มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัมใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายยังมีดีอีกเยอะ รีวงซอยเกิด
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม
สูง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แม่การเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ ใหม่ซิริแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม
สูง
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบ จบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super 10 ด้วยเทคโนโลยี Niaci Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก 10 ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน Nivea is for skin
แม่การเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ ใหม่ซิริแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมัน ฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์ BYD เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่ 2 เพียงซื้อผ่าน7-Eleven ถึง 24 สิงหาคมนี้
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ใหม่ ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
แอปเต็มที่กับทุกเรื่อง แอปเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้ มาแล้วเวทีท้าประลองของเหล่าเยาวชนคนเก่ง ในงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลาง นครนนท์วิชาการ 68 ใครจะเป็นผู้ผ่านด่านสู่เวทีระดับประเทศ ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้ 1-3 กรกฎาคมนี้ ณ สนามแข่งขันทั้ง 4 แห่ง ร่วมจุดพลังปัญญาปลุกศักยภาพเด็กไทย โดยเทศบาลนครนนทบุรี
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เลขที่ออก 949 246 949 246 ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1
จะฟังสักกี่รอบนะมันก็ไม่ใกล้เคียงชีวิตที่ซื้อกันเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมเอางั้นเดี๋ยวไปดูเขาค่ะไปดูคนที่เขาเข้าไปดูคนที่เขาตรงกันหน่อยเพราะว่าครั้งนี้ไม่
ตั้งความหวัง <chuckles>
ค่ะ
อืม
ได้ตรงแค่นิดแค่หน่อยนะคะตรงแบบคนเดียวเหนาะๆเลย10 ใบ
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
นั่นแหละก็ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละ
เออ
สู้ต่อไปอย่าได้ถอยค่ะ
อีกกี่นาทีนะคะพี่กิ้ง
อืม
อีก3 นาทีแล้วไข่มุก
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมกดกันเลยเผื่อสักวันหนึ่งจะมีโมเมนต์เนื้อเต้นบ้างค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
แหมแต่ว่างวดนี้เราก็น้ำตาตกไปก่อนละกันนะ <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำตาตกเนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะมีหลายพื้นที่เลยฝนตกทั้งในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันชลบุรีก็เช่นเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นพัทยาค่ะทั้งฝนตกหนักน้ำรอการระบายน้ำทะเลหนุนสูงทำให้ถนนเนี่ยจมบาดาลเลยค่ะ ถ้าหากว่ามีพื้นที่ไหนที่อยู่ใกล้ๆกับน้ำทะเลเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ชลบุรีมีทั้งน้ำมีทั้งไฟนะครับคุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ชลบุรีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ไฟลุกไหม้ที่บริเวณร้านผลิตและจำหน่ายลำโพงฮะแล้วก็เป็นจุดที่เก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งฉีดน้ำสกัดไฟเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วจริงๆครับ ออกไปครับ
เห็นแบบนี้ก็ระทึกใจนะ
อืม
ด้วยความที่เขาอยู่ติดกันจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ
มาดูเรื่องราวของดาวโจรกันบ้างนะคะครั้งนี้เอาหมดเลยโดยเฉพาะร้านที่เห็นว่ามีเงินมีทองคาตาอยู่อย่างร้านค้าส่วนใหญ่แม่ค้าเวลาขายของก็ชอบเก็บเงินใส่ตะกร้าใช่ไหมคะโจรคนนี้พยายามที่จะฉกชิงตะกร้าไปเลยค่ะ
อืม
แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีนะคะ
นะคะ
Find My Phone เปิดไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามหาได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
ไปกันต่อที่นนทบุรีค่ะจากเรื่องราวน่าปวดหัวของดาวโจรมาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างแก๊งน้องนักเรียนค่ะเขาผ่านมาเห็นพอดีว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังบิณฑบาตค่ะแต่ว่าร่างกายท่านไม่ค่อยจะแข็งแรงเลยต้องนั่งวีลแชร์ในการบิณฑบาตเกิดเสียหลักแล้วก็ตกลงริมคลองอยู่ตรงบริเวณริมถนนเลยแล้วน้องนักเรียนเนี่ยเขาก็หันมาเจอพอดิบพอดีก็เลยช่วยกันต่อมือยื่นลงไปช่วยพระสงฆ์ขึ้นมาอย่างปลอดภัยค่ะ
โอ้ จริงนะพระบางรูปอ่ะป่วยนิดป่วยหน่อยไม่ไปกินข้าวเย็นเพราะว่าเดี๋ยวต้องฉันยาอีก
ใช
อันนี้ก็พ่ยายามเข้าใจดิฉันเข้าใจทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเนี่ยตัวอย่างดีๆก็มีให้ดู
ดูสิ ชัดเจนมากแล้วขนาดรถตัวเองใช้ไม่ได้ก็ยังยืมพระลูกวัดด้วยกันออกไปบิณฑบาต
แล้วนี่ก็ต้อง ขอบคุณที่มีญาติโยมแบบช่วยถวายไปด้วยนะ
ซึ่งมันขัดกับพระบางพวกที่วันๆมั่วสีกามั่วโลกียักยอกเงินวัดไปเล่นการพนันเนี่ยต่างกันเหลือเกิน
จริง ค่ะ
ก็สาธุกับหลวงพ่อด้วยนะครับขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้คนฆ่ากันตายเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันมาได้จากทุกเรื่องเลยครั้งนี้ชนวนเหตุมาจากนกขุนทองคุณเชื่อไหมคุยกันเรื่องนกขุนทอง
นกแก้วนกขุนทองอรุณเบิกฟ้าเนี่ยเหรอ
บางตัวมันมีราคา
อ๋อ
แล้วครั้งนี้ขัดแย้งกันคุยกันไม่ลงตัวสุดท้ายสาดกระสุนใส่ดับทั้งพ่อดับทั้งลูกแล้วลูกอายุแค่ขวบเดียว
โอ้ย
ดับคู่เลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยแต่ว่าช่วงนี้อยากจะชวนดูแลสุขภาพกันก่อนโดยเฉพาะสุขภาพของอวัยวะภายในครับ
สวัสดีครับคุณหนูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์เมื่อกี้ที่คุณก้าวเกริ่นไว้นะครับว่าคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องไตนะฮะทั้งที่เกิดกับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักนะครับให้กลับมามีสุขภาพไตที่ดีขึ้นอีก
แซบนะชอบนอนดึกนะครับนอนไม่เป็นเวลาอยากให้ลองจัดไปครับวันนี้ขอบคุณพี่อู๋มากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
6:18 นาทีแล้วตอนนี้คุณผู้ชมครึ่งปีหลังเข้าสู่ช่วงเวลาของการท่องเที่ยวแล้วนะหลายคนบอกว่าวางแผนท่องเที่ยวแม้มันประจวบเหมาะพอดีรัฐบาลออกแคมเปญเที่ยวไทยคนละครึ่ง
ต้องไปแล้วนะ
500,000 สิทธิ์เป็นยังไงลงทะเบียนกันหรือยังครับจุดประสงค์หลักๆของการออกนโยบายนี้กระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้พอเปิดลงทะเบียนปุ๊บเว็บล่มน่าจะกระตุ้นอารมณ์มากกว่าครับ
ทุกคนลงทะเบียนไปเที่ยว
มีคำสั่งศาลให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะก็เลยทำให้หลายอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นป่วนพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคมเปญที่คนก็ยังสับสนว่าอ้าวแล้วใครจะเป็นคนจัดการรวมไปถึงหน้าที่การงานต่างๆบางงานเนี่ยถูกระบุชื่อตัวนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่รับทราบก็ออกมาตอบรับกับแถลงการนี้ด้วยสีหน้าที่หลายคนบอกว่ารู้สึกว่าท่านนายกมีความเป็นกังวลค่ะ
ผลคำวินิจฉัยออกมา
จากแวดวงการเมืองค่ะมาต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงวินค่ะวินรถจักรยานยนต์
วินมอเตอร์ไซค์อะนะ
ใช่โอ้โหมีปัญหากันบ่อยเหลือเกินแล้วไม่ได้มีแค่วินเดียวมีหลายวินค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ชลบุรีนะคะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ กันแต่ทะเลาะกันเองค่ะเดียวกันขี่รถเหมือนกันแต่ทะเลาะกันเองค่ะ